Explain. Next. Explain. Next.
ผิดค่ะ ผิดค่ะ ผิดค่ะ
ถูกค่ะ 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 ถูกค่ะ
วงจรครบแล้วค่ะ
Explain.
วงจรไฟเลี้ยวทำหน้าที่แสดงสัญญาณให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์หรือผู้ใช้ถนน ได้รู้ว่ารถที่เราขับอยู่กำลังจะเลี้ยวเปลี่ยนช่องทางเดินรถ หรือแซงรถคันอื่น เช่นถ้ากระพริบด้านขวาก็หมายถึงรถคันนั้นจะเลี้ยวขวา ถ้ากระพริบด้านซ้ายก็หมายถึงรถคันนั้นจะเลี้ยวซ้าย หลอดไฟเลี้ยวจะมีการกระพริบเป็นจังหวะโดยอาศัย แฟลชเชอร์รีเลย์ไฟเลี้ยว ที่มีความเร็วในการกระพริบ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ส่วนประกอบ หนึ่ง แบตเตอรี่ สอง ฟิวส์ สาม สวิตช์กุญแจ สี่ แฟลชเชอร์รีเลย์ ห้า สวิตช์ไฟเลี้ยว หก หลอดไฟเลี้ยว
Explain. Next.
Next. Explain.
ผิดค่ะ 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 ผิดค่ะ
ถูกค่ะ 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 ถูกค่ะ
วงจรครบแล้วค่ะ
Explain. Explain.
วงจรไฟเลี้ยวทำหน้าที่แสดงสัญญาณให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์หรือผู้ใช้ถนน ได้รู้ว่ารถที่เราขับอยู่กำลังจะเลี้ยวเปลี่ยนช่องทางเดินรถ หรือแซงรถคันอื่น เช่นถ้ากระพริบด้านขวาก็หมายถึงรถคันนั้นจะเลี้ยวขวา ถ้ากระพริบด้านซ้ายก็หมายถึงรถคันนั้นจะเลี้ยวซ้าย หลอดไฟเลี้ยวจะมีการกระพริบเป็นจังหวะโดยอาศัย แฟลชเชอร์รีเลย์ไฟเลี้ยว ที่มีความเร็วในการกระพริบ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ส่วนประกอบ หนึ่ง แบตเตอรี่ สอง ฟิวส์ สาม สวิตช์กุญแจ สี่ แฟลชเชอร์รีเลย์ ห้า สวิตช์ไฟเลี้ยว หก หลอดไฟเลี้ยว
Next.